นี้ กลุ่มปตท.เตือนภัยเว็บไซต์ปลอมอย่าเชื่อแล้วก็อย่าแชร์
ค่ะกลุ่มปตท.ฝากมาเตือนภัยเว็บไซต์ปลอมอย่าเชื่ออย่าแชร์ตามที่สื่อสังคมออนไลน์มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าปตท.เปิดให้ลงทุนผ่านลิงก์ www.
ไม่ต้องไปอ่าน
อันนี้คือไม่จริงอ่ะเป็นเว็บปลอมนะคะ
ก็บอกเลยแต่จริงๆอ่านก็ได้นะอันนี้จะได้ย้ำว่าเป็นปลอม
จะได้รู้ว่าปลอมค่ะ www.pttplc-official.com อันนี้คือเว็บปลอมนะคะ
ปลอมนะ
ปตท.ขอแจ้งว่ากลุ่มปตท.ไม่มีการดำเนินการตามที่มีการนำเสนออยู่ในเว็บไซต์นี้และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์นี้แต่อย่างใดนะคะ
ให้สอบถามได้นะ
ข้อเท็จจริงถามได้ที่ PTT Contact Center 1365 และสามารถติดตามข่าวสารได้จากเว็บจริงก็คือ www.pttplc.com รวมถึง
ย้ำนะครับ
Facebook Fanpage PTT News
ย้ำนะครับอย่าเชื่อแล้วก็อย่าแชร์ด้วย อ้าวปตท.เองเนี่ย
อยู่ระหว่างรวบรวมข้อเท็จจริงเพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้ที่เกี่ยวข้องจนถึงที่สุดค่ะปตท.ขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านโปรดใช้ความระมัดระวังในการรับฟังข้อมูลข่าวสารแล้วก็โปรดหลีกเลี่ยงการส่งต่อข้อความหรือเนื้อหาที่เป็นเท็จอันจะเป็นการส่งเสริมการกระทำความผิดทางกฎหมายของกลุ่มบุคคลที่มีเจตนาไม่สุจริตในการหลอกลวงประชาชน
อันนี้ก็เป็นขบวนการมิจฉาชีพออนไลน์อาชญากรรมไซเบอร์นั่นเอง
ค่ะ
อาจต้องย้ำอย่าเชื่อแล้วก็อย่าแชร์เพราะบอกปตท.เปิดชวนลงทุนเนี่ยคนสนใจแน่
ใช่
แล้วก็จะตกเป็นเหยื่อ